สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ วันนี้วันที่อะไรวันที่8เนาะวันที่8วันนี้จะพามาดูอะไรนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู มุมมองและมิตินะครับในการตกแต่งนะ บ้านหรือสำนักงานนะ เปรียบเทียบกันนะระหว่างภาพที่เคยเห็นโดยทั่วไปนะก็เป็นพวกผนังเบานะครับผนังเบาหรือผนังทึบนะผนัง อิฐนะ ก่อก็แล้วแต่นะครับทีนี้วันนี้จะพามาดูเปรียบเทียบกันเนาะว่าถ้าเป็นผนังไม่ใช่ผนังเลยเป็นประตูและผนังแบบกระจกเนี่ยนะครับมันจะได้ความรู้สึกยังไงนะพอเข้ามาปุ๊บมองไปฝั่งนู้นก็จะเห็นทะลุไปนู่นเลยแน่นอนว่า มันก็จะมีม่านนะแต่ว่านี่ยังไม่ได้ใส่นะครับพอมาดูห้องนี้นะครับห้องนี้ถ้าเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะเฟรมอลูมิเนียมหรือเป็นกระจกหรือเป็นผนังเบาเนี่ยจะทำให้บริเวณนี้รู้สึกแคบไปเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้เห็นไหมครับมันดูโปร่งนะ ตรงนี้ตรงนี้มีแอร์นะ แต่ยังไม่ได้มาใส่นะครับทีนี้ลองเดินไปนิดนึงนะครับก็ ถ้าเป็นกระจกนะอันนี้เป็นประตูกระจกเนี่ยเห็นไหมครับจะมองทะลุไปถึงนู่นเลยนะครับก็ รู้สึกว่าโปร่งโล่งสบายดีนะครับ สมมุติเรามองย้อนกลับเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยเรามองทะลุไปได้นะทำให้รู้สึกว่าห้องเนี้ยไม่แคบนะห้องเนี้ยไม่แคบ อ่ะลองดูนะครับย้อนมาฝั่งนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นกระจกที่เปิดโล่งไปเลยนะครับเปิดโล่งไปเลย บานใหญ่บานเปลือยนะอันนี้ก็ ถือว่าไม่ถูกนะแพงมากนะไม่ใช่ว่าราคาแพงนะคือใช้ต้นทุนใช้เงินค่าใช้จ่ายในการทำเยอะอย่างห้องเนี้ยก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับห้องนี้ ผมว่าแบบเนี้ยสวยแล้วนะเพราะว่าอะไรสมมุติว่าห้องนี้เป็น ห้องทึบนะเป็นผนังทึบผนังเบาผนังอิฐก็แล้วแต่นะ ปัญหาคืออย่างนี้เวลาเรานั่งอยู่ในนี้นะนั่งอยู่ในนี้สมมุติเราเข้าไปนะ เข้าไปไปนั่งอยู่ในนี้แล้วมองออกมานะครับ ก็จะไม่ได้ภาพนี้นะตรงนี้ก็จะกลายเป็นทึบไปเลยนะห้องนี้ก็จะดูแบบทึบๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นไอเดียของเจ้าของบ้านนะอันนี้ถือว่า ผมโอเคมากนะสวยนะแล้วก็ตรงนี้มองออกไปปุ๊บนะครับก็จะเห็นตรงนู้นด้วยนะตรงนี้จะเป็นห้องใช้ทำงานนะอันนี้ก็จะมีคนนั่งทำงานไอ้ห้องนี้ก็จะมีคนนั่งทำงานเนาะซึ่งก็จะได้วิวหรือสวยนะมองเห็นโปร่งดีมากนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวพาไปดูถ้าเปรียบเทียบกับ กระจกนะหรือผนังนะที่เป็นแบบว่าเฟรมอลูมิเนียมนะครับเฟรมอลูมิเนียมก็อย่างนี้ตรงนี้เป็นบานเปลือยเนาะบานเปลือยถ้าเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้เป็นแบบนี้ลองดูเดี๋ยวผมจะ ใส่ให้ดูนะครับไม่ใช่ใส่ให้ดูปิดให้ดู อย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ มัน ก็จะโปร่งเหมือนกันนะ <laughs> ถ้ามันเหมือนมีอะไรมากั้นไว้นะ เหมือนมีอะไรมากั้นไว้และความรู้สึกของบานเปลือยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ มันไม่มีอะไรมากั้น คราวนี้คงอยากรู้ว่าราคามันต่างกันมากไหมนะครับ อย่างราคาตรงนี้นะครับประตูก็แล้วกัน ประตูเนี่ยนะครับต่อบานเนี่ยนะครับ ตกเอาตีคร่าวๆนะ ประมาณ 10,000 บาทต่อบานนะครับ 10,000 บาทต่อบานอย่างเงี้ย นะครับ อย่างเงี้ย 10,000 บาทต่อบาน แต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่ๆอย่างนี้นะ เป็นห้องแบบนี้นะครับ ตกตารางเมตรละประมาณ 3,000 3,500 บาท 3,000 ก็แล้วกันนะ ตรงนี้มีประมาณ 12 ตารางเมตร ท่านก็คูณมาดู ทีนี้ ถ้าแบบว่าประมาณสัก 40,000 นะ 40,000 ได้ชุดเนี้ย ถ้าเทียบกับเป็นผนังเบาเนาะ ผนังเบา ผนัง กระจกแต่ว่าเฟรมอลูมิเนียมเนาะ ก็ถามว่าต่างกันเยอะไหม เอาเทียบกับนะ เทียบกับ ผนังที่เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ เฟรมอลูมิเนียมแล้วมีกระจกนะ เหมือนเมื่อกี้นะ เหมือนเมื่อกี้นะ แบบนี้นะครับ เทียบกับอันนี้เนี่ย ราคานะต่างกัน ผมว่า จำไม่ได้นะ คร่าวๆเนี่ย ไม่เกิน15-20% นะถ้างั้นอันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งที่จะเลือกใช้นะครับ ในการตกแต่งบ้านนะ ก็มีมิติดี เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่ง นะครับ ส่วนอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงกับบ้านเรือนทั่วไปนะ มันก็ไม่ค่อยคุ้มนะ จะเป็นพวกสโมสร พวก บริษัทออฟฟิศเนี่ยโอเค มันก็คุ้มค่าอยู่นะ หลายบาทครับ ก็ตกนะประมาณที่ผมบอกเนี่ยประมาณ 200,000 เนี่ย ความจริงก็ลบนะไม่ถึง 200,000 ดีหรอกนะ บานละไม่ถึง 200,000 ดี ก็ประมาณ 160,000 170,000 นะต่อบานนะครับ ทีนี้มาดูอีกมิติหนึ่งนะครับ สมมุติห้องเนี้ยถ้าเราไม่ได้ติดบานเปลือยแบบนี้นะครับ มันก็จะดูแบบว่า แคบไป อันนี้ก็จะดูกว้างขึ้นนะครับลองดูนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับ ที่จะจริงๆเอาไปใช้กับบ้านเรือนนะครับ ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านกึ่งสำนักงานนะครับ อย่างตรงนี้ดูชัดเจนมากนะครับว่า ถ้าตรงนี้เป็นผนังทึบนะ หรือผนังเบาผนังก่ออิฐอะไรก็แล้วแต่นะ ฉาบปูน ก็จะทำให้ตรงเนี้ยมองไม่เห็นเลย นะ จะเห็นแค่นี้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ดู เห็นชัดนะ มองออกไปหรือมองเข้ามาจากตรงนี้ ก็จะมองทะลุเห็นไปนู่นเลย ทะลุเห็นไปนู่นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งนะครับที่ ท่านสามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะเป็นไอเดียในการรีโนเวทบ้านนะครับของตัวเองก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะแพงไหมถามว่าแพงไหมก็ เอาว่าหมื่นละ20,000บวกลบแล้วกันนะครับ20,000บวกลบก็ไม่ แพงกว่าปกตินะ ถ้าเป็นบาน อย่างนี้เขาใช้เฟรมบานอลูมิเนียมเฟรมแบบนั้นเนาะ จะใช้บานไม้ถ้าบานไม้เนี่ยก็อันนี้จะถูกกว่านะบานไม้นี่ก็ตก 40,000นะ40,000อย่างถูกก็ 35,000นะครับ4บางทีก็ 60,000เลยนะครับบานไม้ดีๆนะครับ ทีนี้อันนี้จะถูกกว่าบานไม้ดีๆนะครับไม้จริงเนาะ เห็นไหมครับ feeling มันก็จะต่างกันนะครับทีนี้ตรงนี้ก็เป็นบานเปลือยได้ไหมมันก็ได้ครับแต่ว่ามันจะแพงนะครับถ้าตรงเนี้ย เป็นบานเปลือยขึ้นไปถึงข้างบนนู้นนะครับ มันก็ได้ครับแต่ว่าก็จะแพงมากอย่างตรงนี้ก็ตกสัก ตีว่าเป็นแสนเนาะเนี่ยบริเวณนี้นะครับ เกือบๆแหละนะเป็นแสนนะครับก็ แบบนี้ก็ผมว่ามันก็สวยดีแล้วนะมิติก็โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยว ไอเดียเรื่องการตกแต่งโดยใช้ พวกกระจกนะบานเปลือยแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็คงจะจบที่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาไปดู ในห้องน้ำนะครับในห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งราคาก็จริงๆก็แพงนะแต่ว่าไม่แพงโดดไปแบบว่าถึงขนาดจับต้องไม่ได้นะครับก็เปรียบเทียบแล้วก็ไม่ถือว่าแพงมากนะครับ งั้นก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับทีนี้ ท่านใดที่มี คอมเมนต์นะครับมีข้อสอบถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องราคาหรืออะไรเนี้ยก็ส่งมาได้เลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาขึ้นไปดูนะครับข้างบนนะเป็นบานเลื่อนนะบานเลื่อน สองชุดนะเลื่อนไปนี่เลื่อนมานี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ